บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีสามที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณคุณครูหญิงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านเพิ่มเติมความหมายกันนะคะ ในหน้าหนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้าค่ะ ต่อไปนะคะเรามาเปิดหน้าหนึ่งร้อยสิบแปด หน้าหนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้ากันเลยค่ะ อ่านเพิ่มเติมความหมาย คอมพิวเตอร์ ทาวน์เฮาส์ แอนดี้ไรท์ นักเรียนมาดูคำศัพท์พร้อมความหมายนะคะ คริสตศักราชหมายถึง ปีนับตั้งแต่วันสมภพของพระเยซูภายหลังพุทธศักราช ห้าร้อยสิบสาม ปี พุทธศักราชลบด้วย ห้าร้อยสิบสาม เท่ากับคริสตศักราช คอมพิวเตอร์หมายถึงเครื่องอิเล็กทรอนิกส์แบบอัตโนมัติ ทำหน้าที่เสมือนสมองกล คีย์ข้อมูลหมายถึงใส่ข้อมูล เซฟข้อมูลหมายถึงเก็บข้อมูลไว้ในหน่วยความจำของเครื่อง หรือไว้ในแผ่นข้อมูลหรืออุปกรณ์เก็บข้อมูล ทาวน์เฮาส์หมายถึงบ้านตึกแถวที่ใช้กำแพงร่วมกัน ปริ้นหมายถึงพิมพ์ เว็บไซต์หมายถึงที่อยู่ของเว็บคอมพิวเตอร์ สลัดหมายถึงชื่อยำชนิดหนึ่ง ตามแบบตะวันตกประกอบด้วยผักสดหลายชนิดและน้ำปรุงรส ออทิสติกหมายถึงบุคคลที่มีความผิดปกติทางการพัฒนาด้านสังคม การสื่อความหมายและจินตนาการ ต่อไปนักเรียนมาเปิดหน้าหนึ่งร้อยสิบเก้านะคะ อินเทอร์เน็ตหมายถึงเครือข่ายคอมพิวเตอร์นานาชาติที่ช่วยในการสืบค้นข้อมูลต่างๆ อีเมลหมายถึงไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ หรือการส่งและรับจดหมายหรือข้อความผ่านทางคอมพิวเตอร์ แอนดี้ไรท์หมายถึงอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชนิดพกพา ใช้ข้อมูลได้มาก สามารถแก้ไขข้อมูลได้บ้างก็เรียกแฟลชไดรฟ์หรือทับทับไดรฟ์ มาดูอ่านประโยคนะคะ ฉันเรียกการใช้คอมพิวเตอร์ที่โรงเรียน บ้านของป้าเป็นทาวน์เฮาส์อยู่ใกล้ตลาด อาชอบกินสลัดผักสดที่ร้านอาหารใกล้บ้าน ลูกชายของเพื่อนแม่ที่เป็นออทิสติกใช้คอมพิวเตอร์ได้ดี การแข่งขันกีฬาคนพิการมีขึ้นครั้งแรกเมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ต่อไปนะคะมาดูอธิบายเพิ่มเติมความรู้คำที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาต อ่านคำที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับตัวอย่างนักเรียนเปิดหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะอ่าดูไปกับวิดีโอด้วยนะคะ ดูหนังสือควบคู่กับวิดีโอนะคะ ชุดที่หนึ่งตัวศัพท์ ประดิษฐ์ ประสงค์ พิสูจน์ ไปรษณีย์ หนังสือพิมพ์ ซีเกม คริสต์ คอมพิวเตอร์คีย์
พยัญชนะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับก็ไม่ออกเสียงพยัญชนะที่อยู่ข้างหน้านั้นด้วย
ปริ้น แซนด์วิช มิเตอร์เว็บไซต์
มาดูชุดที่สามนะคะ
อินเทอร์เน็ต ปาล์มฟอร์ม
บริสุทธิ์ เปรมปรีกาฬสินธุ์
สาร
พืชพันธุ์ ศาสตร์นะคะ
ถ้ามีสระอยู่ที่พยัญชนะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับ
คำที่มีเครื่องหมาย ทัณฑฆาตกำกับพยัญชนะจะไม่ออกเสียงพยัญชนะตัวนั้น
ก็ไม่ออกเสียงพยัญชนะสระและสระนั้นด้วยต่อไปมาดูในหน้าหนึ่งร้อย
ต่อไปมาดูชุดที่สองนะคะ ดวงจันทร์ เวทมนต์
ยี่สิบเอ็ดนะคะจากการฟังและการอ่าน ฟังและอ่านข้อความต่อไปนี้ การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกได้จัดขึ้นเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนคริสตศักราช บนยอดเขาโอลิมปัส แคว้นอีลิส ประเทศกรีซ นักกีฬาต้องเป็นผู้ชายและเปลือยกายเข้าแข่งขัน เพื่อประกวดความสมส่วนของร่างกายด้วย ผู้เข้าชมก็อนุญาตให้มีแต่ผู้ชายเท่านั้น มาดูข้อปฏิบัติและวิธีการเล่าเรื่องจากการฟังและการอ่าน หนึ่ง มีสมาธิมีใจจดจ่อในเรื่องที่ฟังหรืออ่าน สอง สามารถสรุปเรื่องที่ฟังหรืออ่าน และเล่าเรื่องได้ตามลำดับเหตุการณ์นะคะ อย่างเช่นเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ก็คือกีฬาโอลิมปิก เกิดขึ้นที่ไหนก็คือประเทศกรีซ เมื่อไหร่ก็คือ หนึ่งพัน ปีก่อนคริสตศักราชนะคะ อย่างไรนักกีฬาต้องเป็นผู้ชายและเปลือยกาย ผู้ชมก็ต้องเป็นผู้ชายด้วย ข้อที่สาม สามารถแสดงความคิดเห็นจากเรื่องที่ฟังและอ่านได้ตามสมควร อย่างเช่น ให้ความรู้อะไร ให้ข้อคิดอะไรนะคะ เอาวันนี้นะคะ คุณครูหญิงก็มีเนื้อหาที่สอนพวกเราเพียงเท่านี้อย่าลืมฝึกอ่านคำศัพท์พร้อมความหมาย แล้วก็มาอ่านในเรื่องของคำที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะ แล้วก็การเล่าเรื่องจากการฟังนะคะวันนี้ครูหญิงก็นะคะมีเนื้อหาสอนเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ